มีปัญหาปะ
ถ้ามึงไม่ไปอะนะ น้องชายมึงอะหัวขาดแน่ หรือไม่ก็ หลุดทั้งพวงอะ
เฮ้ยอย่านะเว้ย ไปก็ไปดิ เล่นอะไรอย่างเงี้ย
นี่บ้านของชิดชาติหรือเปล่าเนี่ย โหทำไมมันใหญ่โตอย่างนี้อะ บ้านเลขที่ก็เดียวกัน
ใครมากดกิ่งวะเนี่ย อ้าว ป้ามากดกิ่งเหรอคะเมื่อกี้อะ
จ้ะ
ป้ามีธุระอะไรกับคนบ้านนี้เหรอ
ป้ามาหาเจ้าชิดชาตินะจ้ะ
คุณชิดชาติ คุณชิดชาติก็เป็นคุณผู้ชายบ้านนี้นะป้า ป้ามีธุระอะไรกับคุณผู้ชายเหรอจ๊ะ
จ้ะ อ๋อ ป้าเป็นแม่ของเจ้าชิดชาติเขา
แม่ ป้าเนี่ยนะเป็นแม่ของคุณชิดชาติ ป้าล้อเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
ป้าพูดจริง
พูดจริง อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณนาย อุ๊ย แววไม่ทราบว่าคุณนายแต่งตัวง่ายๆ อุ๊ย ขอโทษด้วยนะคะ เชิญด้านในเลยค่ะคุณนาย เชิญค่ะ คุณเมน คุณเมนค่ะ คุณเมน
นางแวว นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะนางแวว เฮ้ย
คุณมีนคะ
มาเคาะประตูแต่เช้าเนี่ยมีอะไรฮะ หรือว่าตาสนมันเข้าไปข่มขืนแกก็ยอมยอมมันซะเถอะคิดว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารน่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิคะคุณมีน คุณแม่ของคุณผู้ชายมาหาค่ะ
ฮะ แล้วทำไมแกไม่เชิญท่านเข้ามามัวแต่กระซิบกระซาบอยู่นั่นแหละไปเร็วไปเชิญท่านเข้ามาเร็ว
คือว่าคุณแม่
ไปเร็วสิ
ค่ะค่ะได้ค่ะค่ะ
ยายเนียนตาสอนยายเนียนตาสอน ไปจัดอาหารดีๆเลี้ยงคุณแม่คุณชิชาหน่อยเร็ว หายไปไหนกันหมดเนี่ย ยายเนียน
เกิดอะไรขึ้นนะครับมีน เสียงดังโวยวายลั่นบ้านเลยอะครับ หืม
ก็แม่ของคุณนะสิคะมาทำเซอร์ไพรส์มีนถึงที่บ้านตอนนี้มาถึงแล้วนะคะชิชาติคะ ทำไมไม่บอกมีนก่อนล่ะมีนจะได้ให้ตาสนขับรถออกไปรับไปค่ะแต่งตัวเร็วไปรอรับคุณแม่ของคุณกัน เร็วๆหน่อยสิคะชิชาติ
แม่
นางแวว
ค่ะ
ฉันแกพาแม่ของคุณชิดชาติเข้ามา
ค่ะ
แล้วนี่แกพาขอทานที่ไหนเข้ามาอีกเนี่ยฮะ นี่ป้า ป่านนี้ยังไม่เลิกขอทานอีกไงฮะไม่มีลูกเต้าดูแลไง
คือว่า ป้าจะมา
มาขอทาน แวว
ค่ะ
เอาเศษตังค์ที่เหลือจากการซื้ออาหารหมาให้ป้าแกสิ
จะดีเหรอคะ
ลูกแม่ ลูกแม่
ใครลูกแกนางขอทาน เนี่ยคุณชิดชาติแม่เขาเป็นเจ้าของเหมืองพลอยอย่ะ
ลูกแม่ ขอโทษนะ ตั้งแต่ลูกคนเล็กของฉันถูกรถชนตาย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน พ่อใหญ่ก็ไม่เคยติดต่อให้ฉันรู้เลยตั้งแต่ไปทำงานต่างจังหวัด แม่ ไปอาศัยแม่เล็กอยู่ลูก แต่ห้องก็คับแคบเหลือเกิน แม่อยู่ที่นี่ได้ไหมลูก นะ
ค่ะ ใครแม่กัน ชิดชาติคุณบอกมานะว่าแม่คุณอยู่จันทร์ใช่ไหมฮะใช่ไหมไม่ใช่แกนี่
ลูก บอกเขาสิลูก ว่านี่คือแม่ของลูก บอกเขาสิลูกนี่แม่ไงลูกแม่ ลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าลูกอยู่ที่นี่มีความสุข แม่ก็จะขอไปละ แต่ว่า นี่ไง เสื้อตัวสุดท้าย ที่น้องลูกใส่ก่อนรถชนตายจำได้ไหมลูก แล้วเนี่ย จำตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมลูก จำได้ไหมลูก จำได้ไหมลูก
ยีสกปรก นางแวว
ค่ะ
ไม่ต้องยุ่ง
ค่ะ
ไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษที่ฉันทำบ้านคุณสกปรก ขอโทษนะลูก ขอโทษนะลูก ลูก แม่ไปแล้วนะ แม่ลาก่อนนะลูก
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีที่เทียบ อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
ฝนเมื่อไหร่มันจะหยุดตกสักทีวะ
รักเจ้าจึงผูก
แล้วลือจะไปตามหาอาหวานที่ไหน
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
สะพานพุทธ
ไม่อยากจากไป
ไปเถอะไปไป
ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กาย
อาหวานเอ้ย
ใกล้กัน
ชีวิตลือเนี่ย
ให้ดู
ถูกฟ้าดินกำหนดชะตาชีวิตให้เป็นแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย
หง
ป้า ป้าไปพักอยู่กับหนูนะ
หง ป้าจะไปสแกครั้ง
เอ้าพี่ชาญชัยมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
อ้าว หงรู้จักบ้านชิดชาติไหมอะ
อ๋อรู้ค่ะพี่เพราะว่าไปส่งโอเลี้ยงให้พี่แววบ่อยๆ
จริงเหรอ
อืม
งั้นพาพี่ไปที
ได้สิไปไปไป
ไปหงไป
หง
ค่ะพี่
บ้านเนี้ยใช่แน่นะ
ใช่ที่เนี่ยแหละหงก็มาส่งโอเลี้ยงทุกวันแต่เขาว่าไม่เคยให้หงเข้าบ้านเลย และให้ส่งแค่หน้าประตูแหละเห็นเขาว่าหมามันดุ
หมูหวาน ไป
เก่งมากเลยเนี่ย
ลองหน่อยสิคะชิดชาติ
ได้
ตีเลยค่ะ
คุณมีน คุณมีนค่ะคุณมีน
เหนื่อยไหม
คุณมีนค่ะ คุณมีน คุณมีนค่ะ คุณมีนเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะคุณมีนมีพวก
ชิดชาติ แม่อยู่ไหน
แม่
ชิดชาติ แม่อยู่ไหน
แม่ใครคะชิดชาติอ๋ออีแก่ขอทานที่มาบอกว่าเป็นแม่นั่นเองลูกตายด้วยใช่ไหมคะ นี่มากันเป็นแก๊งเลยเหรอ
ชิดชาติ พี่ถามว่าแม่อยู่ไหน แล้วเงินที่พี่ส่งให้แม่ทางธนานัตล่ะ แม่ได้ใช้ไหม
อุ้ยตาย นั่นมันเงินของลูกหนี้ของคุณชิดชาติที่ส่งมาทุกเดือนนี่คะ มีนเอาไปซื้อรองเท้าหมดแล้วค่ะ
ไอ้ชิดชาติ ไอ้น้องชั่ว ไอ้น้องเลว
ฉันขอโทษพี่
แกเคยรับปากจะดูแลแม่ จะดูแลน้อง แกปล่อยให้แม่ต้องลำบาก แกปล่อยให้น้องขวัญเดือนต้องตาย นี่แกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะฮะ ไอ้ชิดชาติ
ฉันขอโทษพี่ ฉันขอโทษพี่จริงๆ
ไอ้น้องชั่วไอ้น้องเลวไอ้ระยำ ไอ้ชิดชาติ สัตว์นรกตรงไหนเอาหัวใจมาสิงแกฮะเฮ้ย
พี่ชาญชัยพอเถอะค่ะนี่เราจะมาตามหาแม่นะคะ
ฉันขอโทษพี่จริงๆ
อย่าทำอะไรชิดชาติเลยนะคะ มีนขอร้อง เจ็บไหมคะ
เพราะมึงคนเดียวต้นเหตุ
แม่แกคนเดียวแหละทำให้ทุกคนเดือดร้อนอย่างเงี้ย
พี่ชาญจอดรถเดี๋ยว มานี่มานี่เลย
ไปไหน
มานี่มานี่
เฮ้ย
บอกให้ลงมา
เฮ้ย
ลงมา
เฮ้ย
มึงบ่นใช่ไหมว่าอยู่กับกูแล้วไม่มีความสุขอะแถมยังด่าแม่กูสารพัดอะ เพราะฉะนั้นนะ มึงกับกู เลิกกันไอ้แมงดา
โอ๊ย
พี่ชาญออกรถ
เอางั้นเหรอ
เออออกเลย
แม่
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 แม่ แม่
แม่
แม่
ลูก
ผมขอโทษ
ลูก
แม่ครับ อย่าหนีไปอีกเลยนะครับแม่
แม่ ทำไมแม่ถึงได้เป็นแบบนี้ครับแม่
แม่จ๋า หนูทำให้แม่ไม่สบายใจอะ หนูทอดทิ้งแม่
แม่ครับ ผมผิดเองครับแม่ที่ทิ้งแม่ไป
ไม่
ผมควรจะอยู่ดูแลแม่ด้วยตัวเองมากกว่า
ไม่
ผมขอโทษนะครับแม่
ไม่ ลูกทุกคนของแม่ไม่ผิด แม่ผิดเอง ที่แม่เกิดมาจน
ไม่จริงแม่
แม่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้ดี แล้วก็เพียงพอทุกคนลูก